เผยนาที หนุ่ม กรรชัย ทักแรง แพทริเซีย เผยนาที หนุ่ม กรรชัย ทักแรง แพทริเซีย ทำคุณแม่ป้ายแดงเหวอกลางรายการ ย้อนสัมภาษณ์แพทริเซียกู๊ดนาทีโดนหนุ่ม กรรชัย ทักเรื่องมีลูกถาม ตอนนี้รออะไร หรือมีแล้ว เนี่ยอุ๊ยแพทริเซียเกือบไปไม่เป็น เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ายินดีหลังจากที่นักแสดงสาวแพทริเซียกู๊ดประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมว่าตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว พร้อมโพสต์ภาพเป็นชุดเด็กทานกลายน้องหมีตัวน้อยสุดน่ารัก ทำเอาคนแห่อวยพรว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันทั่วหน้า สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางอินสตาแกรมของโพลีพลัสมีการย้อนคลิปสัมภาษณ์แพทริเซียในรายการ สาม แอล แอล ซบ เทปออกอากาศประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่สองพิธีกรอย่างหนุ่ม กรรชัย และแอฟทักษอรถามเกี่ยวกับเรื่อง plan มีลูก โดยหนุ่ม กรรชัยถามสาวแพทริเซียว่าจะมีเมื่อไหร่ ซึ่งแพทริเซียก็ตอบว่าเดี๋ยวมีเมื่อไหร่บอกค่ะ เมื่อถามว่าอยากมีผู้ชายหรือผู้หญิงแพทริเซียก็บอกว่าไม่ติดเลยได้หมดก่อนกรรชัยจะขยี้ถามอีกว่าตอนนี้คือรออะไร ทำเอาแพทริเซียถึงกับร้องไว้ ไปต่อไม่ถูกจนแม่แอฟพูดขึ้นมาว่าเขาเพิ่งจะแต่งกัน ซึ่งกรรชัยก็บอกว่าแต่งแล้วมีเลยก็ได้ไงรออะไรอ่ะแพทริเซียตอบว่าแป๊บหนึ่งค่ะอีกแป๊บหนึ่ง หนุ่ม กรรชัยพูดเสริมอีกว่าโน้ตก็อยากมีแพทเองไม่ติดก็อยากมีแพทริเซียตอบว่าก็เรียกว่าก็ปล่อยตามธรรมชาติค่ะ จากนั้นแขกรับเชิญร่วมอย่างดีเจพุทธพุทธิชัยก็พูดขึ้นมาว่าไม่แน่ว่ารายการออนไปแล้วเขาอาจจะแบบมีข่าวดี ก่อนที่หนุ่ม กรรชัยจะจี้ถามว่าใช่ไหมหรือมีแล้วเนี่ยเล่นเอาแพทริเซียถึงกับอุทานเสียงสูงว่าโอ๊ยพี่หนุ่ม เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะถ้ามีเมื่อไหร่หนูแจ้งแน่นอนค่ะ ก่อนที่กรรชัยจะขยี้ถามอีกรอบว่าตอนนี้ยังใช่ไหม ซึ่งแพทริเซียก็ตอบชัดว่าตอนนี้ยังค่ะ จากนั้นแอฟทักษอรก็ถามด้วยความสงสัยว่าทำไมเหรอพ่อจับอะไรได้เหรอซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า หนุ่ม กรรชัยอาจจะพอดูรู้อยู่ก่อนแล้วหรือเปล่าเพราะหลายคนก็สังเกตเห็นว่าสาวแพทริเซียดูมีน้ำมีนวลขึ้นจนมาทราบข่าวดีว่ากำลังจะเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้ว